อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ไปเราไปดูการทำงานของช่างต่อนะครับทุกคน
นะคะเราก็โล่งอกโล่งใจแล้วนะคะในวัน เย็นวันศุกร์เนาะ ใช่ไหมพ่อ เย็นวันศุกร์ก็พี่นาทีจะเดินทางมาที่นี่นะคะก็
คืนนี้มันต้อง
เราไปรอตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะไปรอรับ
เย็นนี้จะมีช้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาบ้านช่าง
อ่ะตอนนี้ช่างพงก็ฉาบปูนอยู่นะฮะ
มาบ้านช่างพง
ช้างมีแล้วสาม
ไม่ต้องกลัวฝนนะฮะตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ
แม่มาต่อยหลงนะคะ
สงสัยเจ้าบ้านจะมานั่งเล่น
แล้วนะคะเย็นนี้นะคะ
เจ้าบ้านจะ
เจ้าบ้านสงสัยจะมานั่งเล่นอีกมาชนมาชนเสือ
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านบอก ไม่ต้อง
บนแม่นช้างอย่างนะอันอันอันสีเหลืองทองนะอย่างวะ
เสือหรือเปล่า
สิงสิงสิง
สิงเหรอ
อืมเจ้าบ้าน
ผมวันนั้น
เจ้าบ้านชนสิง
คืนนั้นผมนอนฟังอยู่เอ๊ะคนเมามาจากไหนเนาะ ว่าจะออกมาอยู่แต่ไม่ออก
แกชอบเป็นชีวิตจิตใจแกบอก
ใช่แต่แกพูดดีนะ
แม่บอกว่าเรา
เออพูดดี
พวกเราไหว้เจ้าที่ ไม่ต้องไหว้แกบอกนี่เจ้าที่นั่งอยู่นี่
เจ้าของที่
เจ้าของที่ เอาอะไรเอาเอาขวดมาไหว้แกบอก
อืม
เอาสิงมาไหว้
แต่แกพูดดีมากเลยแกพูดเป็นกันเอง
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ท่านเจ้าของที่ เซทุกวัน
แกเป็นผอตะนะน่ะ
เช้าวันวันนั้นที่เราจะกลับก็เห็นแกด้วยเนาะ
ครับ
แต่วันที่เราเมื่อกี้ที่เรายกตู้เย็นลงก็เห็นอยู่เนาะนั่งที่หน้าบ้านแกเนาะแกก็มองอยู่
ตัน
วัน
ทีมช่างก็
คนรับเนาะ
เหมือนจะเหมือนจะอยู่เสิงกันนะ
อุ้ยใครมา
ใครมา
ตกใจหมดเลยใครมาฝั่งนี้
โอ้คาที่มา
โอ้พี่คาที่
ฮะ
เค
โสดนะคะ ไปนอนกับน้องเคซี่
ที่ไหน
ใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อ สมัครหนุ่มโสดไปดอน ก็ก็มีบานุอีแล้วโสด
หนุ่มโสดอยู่นี่เอฟยิ้ม
โสดจริงหรือเปล่า
เกที่มาครับทุกคน
ทีนี้ค่ะมาถึงเลขหลายช่องแต่เนาะ
ว่าอะไรคือเคซีถือว่า
เห็นเรามาคอมเมนต์ในคลิปอยู่บ้างนึงน่ะ ไม่
เอาเมื่อกี้ไม่เห็นไลฟ์สดอยู่ที่ไหน
พี่เมีย
แถวนี้แหละ
เราคอมเมนต์เข้ามาอยู่
แล้วพี่คาที่มากับใครครับอุ้ย
พี่คาที่
โอ้ย
มากับลูกๆค่ะนะคะ
รับสมัครกับตันไหม ให้มันออกจากบ้านเขียวไปเลย
หมู
มาอยู่กับเคซี่ได้
ชวนเราชวน
เคซี่อยู่บ้านหลายๆหลังนี่ตรงนี้
ไปแม่กัปตัน
เอาแม่มาเอาแม่มาต่อยแม่มาต่อยอยู่ตรงไหนคะ
แม่อยู่บ้านหลังเขียวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แม่ไม่รู้จักชื่อหมู่บ้านเลย
เอ้าไม่ไม่ใช่ตรงสี่แยกแล้วตรงเลี้ยวตรงเลี้ยวตรงไหน
เรียกตรงไหนวะกัปตัน
แยกกุดเรือคำ
ถ้าถ้าไปนี่แยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายครับ
อ่า
เลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอโรงสี
นู้เขาเรียกบ้านอะไรนู้นนี่
พอพอตลาดกว้างไป
กุดเรือ
เนี่ยครับ
เลยตลาดอีก
อ๋อแล้วตลาดออกไปอีก
มัน อ่าตรงที่เป็นเหมือนโรงสีตรงข้ามกับ
อ๋อแสดงว่าเคซี่ไปมาหอดเมื่อกี้เคซี่ไปมาอยู่
แล้วเคซี่ได้บ้านเป็นหลังเหรอ
ก็ก็ยังไง เห็นไหมขวามือน่ะ
ยังยังไม่เห็น
แต่ว่าก็เต็มแล้ว
อยู่กี่คน
กับลูกสามคนมันจะมันจะเป็นมันไม่ใช่หลังก็เหมือนแบบเขาเอิญว่าโมเดิร์นเขาเอิญอหย่างก่อนเดี๋ยวจะเบิ้งหรือเบิ้งให้คลิปก็ได้
ขึ้นจากบาท
เดือนละสามพัน
โอ้
โอ้
โอ้เดือนละสาม
อยู่ใกล้ๆด้วยเนาะ
ใกล้ด้วย
ใช่
เสร็จกับตันแน่
เจอกันเจอกัน
กับตันอีกแล้วเหรอ
เจอกันที่จะต้อนรับ
เอาพี่มานาดีกว่าพี่มานาดีกว่า
อ๋อ
เอชชิดดีกว่าครับ
ได้
แอดชิดดีกว่าฮะผมไม่ใช่สเปคของเคที่นะครับ เขาแล้วนะ
เอ๊ะชีจะเป็นน้องน้องไข่บ้างมือแรง
ชิด
นะคะบ้านเคซี่ก็อยู่ไม่ไกลจาก
เคที่มาครับทุกคน
รวดเร็วทันใจ
เคสี่มาสวนไปอยู่น้ำแม่ออกจากบ้านเขียวซะเจ้า
ออกเจ้าเจ้าไม่ได้ไปต่อเจ้าต้องออกจากบ้านเขียวไปซะเดี๋ยวนี้เลย
ไปอยู่กับเคสี่เดี๋ยวนี้
ไปอยู่กับเคซี่บอปาสิพาไปถึงเงินนี่ค่ะมาถึงลอตเตอรี่พ่อแมนสิช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ใส่ผมคืน
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก่อน
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เคซี่ทำไมไม่มาเมื่อวานวะ
แล้วทำไมไม่มาเมื่อวานเนี่ยเออมิสแกนก็มา
เห็นไหม
เป็นไงสบายดี
สบายดีค่ะ
อยู่ดีมีแห้ง
กล่องจะขึ้นตัว
เจอกันก็สิมวนกรุ๊ปเนาะ
นานแต่กล่อง
เคซี่ถ้าเจอเคซี่นี่ม่วนกุ๊บ
มวนน่ะเราอยู่บ้านนี่ได้ละบ้านจำปา
เห็นไหม
เออ
เบนแกอะ
อืม
เห็นบออันบีเอ็ม
ปั่นจนกางเกงเปียก
โบขาด
เป็นไงอยู่ดีมีแห้งอยู่แดง
ไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งจ้านะคะถ่าย
เอ่อเคเคที่ชอบตรงไหนของชิดครับ
ชอบทุกตรง
ไม่รู้
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
สเปคตรงไหนครับ
ตรงไหนไหนมากที่เลยนอนลงกับว่าซ้ำกันยืนกับว่าซ้ำกัน
อ๋อ ชิดเป็นคนมีเสน่ห์นะ
เหมือนที่เต่า
ต้องขยับ
เอาบอลโนหัวมวลครับพี่น้อง ดีใจนะ พี่น้องยูทูบเบอร์บ้าเนี่ยมาเยี่ยมมาหยามมาเนี่ยมาหามันซุ่มมาแซวกันเนาะ
ไปประจำตามกันนะเคซี่เดือนละสามพันเลยเหรอ
สองพันเดี๋ยวละสองพัน
สองพันนะ
ไอ้ไปถามแล้ว
เออนั่นล่ะ
ไอ้ไปถามแล้ว
นั่นล่ะ
เจ้าของบ้านอยู่อันมองนั่น
แมน
เออ
แต่ก็ว่าเอามันมันวางแค่หลังเดียวมัน
เออวางแค่หลังที่สองหลังเดียว
เออมันได้บอลเลิศบันไดดิ
เรารู้สึกว่าแบบ ทำกฎระเบียบเขาจะไปทำกฎระเบียบเขาจะไป
เซนเซอร์อยู่
แต่ว่าข้างหลัง
โอ้ยไอ้บอทัน
เมื่อกี้ก็
ถ้าได้บ้าน
เคที่ก็มาเยี่ยมมายามเนาะ
เดี๋ยวพี่จะชวนเคซี่ไปอยู่ด้วย
ตอนนี้เราก็มาดูอาณาจักร มาดูอะไรนะจังพงฉาบปูนต่อนะครับ เอฟ ซี
เว้ยเว้ย
กับช่องมานาสตอรี่นะครับทุกคนครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมานาสตอรี่นะครับ
ไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่เสียงใครที่ไหน ไม่ใช่เสียงอื่นใครที่ไหน
นี่ฉาบ ฉาบปูน
ได้เอา นี่มือปั้นเอาไป
คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปประมาณนี้อัปเดตแบบเรียลไทม์ให้ทุกท่านได้
นี่ครับผม
ได้เห็นภาพบรรยากาศของ
สาว
เนาะนะคะ ขออนุญาตลงคลิปฝาก
นี่คืออัปเดตช่วงบ่ายช่วงเย็นเนาะวันนี้ เป็นกระสาบปูนคือเก้านะครับผมเร่งเมื่อเต็มที่ฮะ นี่ฮะทีมผสมปูนก็เต็มที่ฮะ การทำงานเนาะ
โอ้ยเนาะ อ่าจมทอนจมอัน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 ไอ้พง อันอันจมก้นซื้อปูนให้ฟังไง เป็นยังไงปะเนี่ยมันเป็นยังไงเอา เออ มาถามคนเห็นจักคำ เออ
เบิ่งนี่คันบ่ใส่ปูนนะค่อย บ่ขึ้นหน้านี่ใส่ปูนนั่นนี่นี่
โอ้อันใส่ปูนผสมเอง
แม่น
โอ้ฮอนต้องแรงต้องแรงกันดิ
ต้องต้องเล่นต้องเล่นนั่นหรอก
โอ้อาจารย์บ่ได้ขึ้นนานี่
ว่ามันต้องหามฟันต้องเร่งต้องเร่งนะครับ
ครับผมเนาะ
ครับสวัสดีครับผม
แล้วไปจากล่าง
อ่ะไม่ได้ใส่นอนะครับ
จ๋า
ครับพ่อใหญ่ครับมาจากไหนนอ
ที่นี่ไอ้
ฮะ
เขาซื้อของลุงพลใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวไปคุยกับคุยกับคุยกับลุงเขาก่อนนะครับแจมดำนะครับผม อ่ะมีคนมานะครับทุกคน ผมก็เลยบอกให้ไปหาลุงจิมมี่นะ เพราะว่าจะได้คุยกันรู้เรื่อง <laughs> อ่ะเราก็ดูบรรยากาศกันต่อครับทุกคนครับ อ่า ยามเย็นนะครับยูทูบเบอร์ทำอะไรก็นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะฮะ เอาเป็นยังไงครับพี่น้องครับนะก็ถ่ายดูเนาะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะถ้ามีคำถามหรือว่าอะไรไงพูดไม่ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี ก็ขออภัยด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยให้กันเออ อย่าบอกอย่าว่าจะจมครับ เพราะว่าเนาะ ก็ตั้งใจอยากทำให้เต็มที่แล้วนะครับในการทำงานแต่ว่าบางทีอาจจะมี อะไรที่มัน ไม่โอเคเนาะก็ขอเป็น ขอให้อภัยนะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะฮะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม